สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้ แฟนคลับบ้าน AB แฟนคลับบ้าน AB มา เซอร์ไพรส์หัวหน้านะคะ A to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you สุขสันต์วันเกิดหัวหน้าล่วงหน้าค่ะ ขอให้หัวหน้ามีความสุขมากๆนะคะ
เอาอวยพรแม่นี่
อวยพรสิแม่ ขอบคุณค่ะ Happy birthday to you เย้ วันเกิดล่วงหน้านะคะ สุขสันต์วันเกิดหัวหน้าล่วงหน้า จาก บ้าน AB นะคะบ้าน AB แฟนคลับบ้าน AB มาขอ Happy Birthday ล่วงหน้านะคะเมื่อนี้พี่น้อง แล้วก็แฟนคลับบ้าน AB สาขาโคราชนะคะ สาขาโคราช เอาหนึ่ง ถ่ายรูปก่อนค่ะหนึ่งสองสาม หนึ่งสอง หนึ่ง ค่ะ ได้แล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ ฮะ เอามานี่มา เอาใหม่ค่ะเอาใหม่ เอาใหม่นะคะ หนึ่งสองสาม ได้แล้วค่ะ ประมาณ5 รูป นี่นะคะ วันนี้แฟนคลับทางโคราชนะคะมา Happy Birthday หัวหน้า สุขสันต์วันเกิดล่วงหน้าบ้าน AB ได้เลยพี่น้อง ขอบคุณนะคะ น่ารักมากมายเลยค่ะบ้าน AB น่ารักเสมอน่ารักทุกคนนะคะ แม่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 พี่พี่ๆนะคะ มาเซอร์ไพรส์หัวหน้าอวยพรหัวหน้าว่าอยากเห็น baby เร็วๆแล้วคุณว่า <laughs> อยากเห็น baby เร็วๆแล้วนะคะ บอสรีบปั๊มนะคะ ขอบคุณพี่น้องนะคะ ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมรับฟัง ขอบคุณที่กดติดตามให้แจ็คกี้ ฝากกดติดตามด้วย ใครยังไม่กดติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย เสียฉันไปมาแล้วบ่ขึ้นลำ ฉันได้ยินเราบอกอยู่ว่า เราบ่ขึ้น ให้เสตาลำ ให้พระเอกตาลำ เราเมื่อย มาสินอนนะคะพี่น้อง มาหนาแล้ว เราสินอนจะข้าว พักผ่อน เมื่อเดี๋ยวใครนั่งอยู่หลัง นั่ง ใครนั่งอยู่ทางหลังก่อน นอนนะบ่ เพิ่นแบบ เพิ่นเมื่อยนะคะเพิ่นเรียนงาน เพิ่นก็เมื่อยธรรมดาล่ะพี่น้อง เพิ่นก็เลยว่า ให้พระเอกตาลำไปแล้ว ไปนอน นอนใส่ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เออไปรีนอนใส่ เป้พักที่ใส่ เป้แล้วอยู่ใส่ลา บอก ใช่เลยใช่น้องยางไปทางพุ่น เขาไปยังเขาไปห้องน้ำ